ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแอดยิมกับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 27 นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2567 ครับแอดยิมกา มาอยู่หอปูนะครับเพื่อ มื้อนี้นะครับ นัดทั้งรถส่งน้ำนะครับเพิ่นให้เอาน้ำ FC นะครับมาถวายนะครับผู้นะครับเพิ่นร่วมบุญมาครับเพิ่นได้โชคกับ09ครับองค์ปู่ชีปะขาวองค์ปู่ตาแล้วก็แม่ครูหอมหวน ครับเพิ่นก็เลยถวายน้ำมาครับ70แพ็คนะครับ ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรถน้ำนะครับรถน้ำที่มาถวายครับทะเบียน390 3
3930
3930นะครับเนาะ3909ทำไมมันบอกโอ้
3930
03 3903นะครับเนาะ30ครับกับประมาณนี้นะครับ ครับเป็นทะเบียนรถที่มาส่งงามงวดก้อนก็ออกที่ครับ90ของเพิ่นขั้นนี่แหละครับที่มา ส่งน้ำนะครับจากน้ำจากคุณ
เดี๋ยวไป
ครับ น้ำจากคุณ กิตติคุณนะครับคุณกิตติคุณนะครับ70แพ็คสาธุสาธุนะครับเด้อครับผม ครับเดี๋ยวแอดเยี่ยมสิ นำไล่ซื้อนะครับที่ถวายน้ำขึ้นถวายผู้ให้ครับตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอพรเรา ครับคุณจิตติคุณเดี๋ยวยิ้ม ครับคุณจิตติคุณนะครับเพิ่นก็ฝากมาโดนนั่นแหละแต่ว่าแอดยิมก็ ให้นัดรถน้ำเอามาส่งมื้อนี้ครับเพราะว่าไอ้ก้อนๆน้ำมันก็เหลือหลายอยู่มันเอามาไว้มันก็จะค้างโดนนะครับอันนี้ก็สิ ได้โดนเตือนพอสมควรอยู่นะครับครับผู้ใดได้กินน้ำที่เป็น ร่วมบุญมานะครับขอให้โชคมันมาน้ำกันให้ได้โชคได้มาน้ำกันครับน้ำนี่ก็มาเพื่อ FC นะครับที่เดินทางมาจากทางไกลพุ่นละนะครับก็ได้อยู่ได้กินนะครับได้อยู่ได้กินแล้วก็ ถึงถวายทั้งพระคุณเจ้าแน่ได้แน่นะครับได้อยู่ได้กินน้ำกันวัตถุทุกคนครับท่านนำได้บุญหลายผู้ว่า ครับให้ได้โชคให้ได้มาให้ได้ร่ำรวยครับมีอยู่กับขอให้มียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสำหรับ FC ทุกๆท่านนะครับที่ร่วมบุญมานะครับ แอดยิมกับจดรายชื่อครับพร้อมขึ้นถวายให้แล้วนะครับพร้อมขึ้นถวายให้แล้วครับผม กะหลายท่านพอสมควรนะครับเนาะหลายท่านพอสมควรครับกะ หลายข้อกว่าทุกเทื่อนะครับเพราะว่าจะเป็น คุณศาสตร์สุดท้าย แล้วก็คุณวัฒนากิจจิตชัยจังซี่เดี๋ยวแอดยิมก็จะนำขึ้นถวายให้เนาะครับเนาะครับที่เพิ่นได้โชคได้มาครับเพิ่นก็ร่วมบุญมาตลอดกับ FC ทุกๆท่านทุกๆคนแหละครับหลายผู้หลายคนเพิ่ง FC ใหม่ FC เก่านะครับบ่ว่าจะเป็นน้องไอหรือว่าแตงโมได้ยิมก็จดได้ซื้อ รอถวายผู้ให้แล้วนะครับก็สาธุสาธุเอาครับช่วงนี้นะครับแม่ครูเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่นะครับเพิ่นติดธุระครับผมเพิ่นติดธุระ ครับผมเฮาก็ บ่เป็นหยังครับ เฮา ไอ้ ครับสาธุในใจเฮาก็โอเคแล้วนะครับให้โอเคแล้วครับงวดวันที่1มิถุนายนนะครับ สัญจรนั่นบ่ครับ เฮาก็ พิจารณาเอานะครับเพราะว่าสัญจรนะครับ สัญจรได้ยินข่าวว่าอยู่บึงกาฬบ่ครับจังหวัดบึงกาฬเนาะครับเฮาก็พิจารณาเอาครับผม เพราะว่า เอาลงไปทุกบาททุกสตางค์มันก็หายากเนาะครับเฮา ฟังดีๆเนาะครับสมมุติว่าคันปู่เฮาสอนคติใจจังซี่ก็เพิ่งตาต้นคลิปต้นหยังต้นงวดมาพุ่นละครับผมเฮาก็พิจารณาเอาเดี๋ยวเพื่อแม่ครูนำเสนอตัวใดมาหรือว่าปู่สอนคติธรรมตัวใดมาเดี๋ยวแอดยิมจะนำเสนอ FC คือเก่านั่นละนะครับคันเขา ก็ดีใจนำ FC เนาะครับคันมันหลุยก็กราบขอโทษขออภัยเนาะครับเพราะว่าของมื้อนี้มันก็มีเขามีหลุดเนาะครับมันก็มีเขามีหลุดเฮาก็พิจารณาเอา ครับ <laughs> ครับก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านเนาะครับเพราะว่าจะลงคลิปได้ไปเนาะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะครับก็อย่าลืมแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ค่าตำบักหุ่งค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับ4106แล้วก็ทะเบียนรถคันแก่น้ำ3ตัวใดก็3930บ่แตงโม
3930
3930นะครับทะเบียนรถแก่น้ำงวดก่อนเพิ่นมาก็ออก9009นี่ละครับ แล้วก็แก้เข้ามาบ้านเลขที่570หมู่10นะครับเนาะ570หมู่10แล้วก็ น้ำ70แพ็คครับผมสุขๆมันๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ FC ท่านใดครับได้เบิ่งค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ว่าจะเป็น4106ขาดทิมบ่ได้แล้วก็ บ้านเลขที่570นะครับหมู่10แล้วก็ น้ำ70แพ็คครับเฮาสิ ครับไป มื้อแลง แต่หมู่บ่กินตำลาวว่ะ มันมีแต่เมืองมีแต่ร้านน้อยๆครับตำลาวมีแต่ร้านน้อยๆเนาะครับเนาะที่ไปก็ต้องสามัคคีกัน น้ำ70แพ็คเลยครับเด้อ <laughs> ครับผมก็4106 3903เนาะครับ ครับก็อย่าลืมครับ1มิถุนายนเนาะครับ9กับ7ปัญหา <laughs> ซอยเฮ็ดยิ้มเนี่ย9กับ7นะครับมันสิเป็น9กับนี่เป็น9วะอาจจะเป็น997 FC กับพิจารณาหรือว่า9กับมันนี่9กับกับ9เป็น6วะ6 7ถึงจะเป็นไปได้เนาะครับเฮาก็พิจารณาเอา9กับ7 9กับ7เนาะครับ 9กับ7กับ7เฮ้ยกับ7เป็น1บ่มัน91บ่ FC ก็พิจารณาเนาะ9กับมันก็เป็น9อาจจะเป็น997ก็ได้ นี่ FC มาแต่ไอ้เพชรบูรณ์นี่เนาะมาตีให้ยิ้มเป็นอะไรก็
967
96 967เพิ่นตีเป็น967นะครับเด้อ FC มาจากเพชรบูรณ์แต่ว่ามันแต่เกอะไรเกสมครับมันตีเลขแม่นๆเพิ่นก็ได้โชคกับปู่ทุกงวดนะครับเพิ่นก็นำต้นผ้าป่ามานะครับเดี๋ยวแตงโมหรือว่าน้องไอเป็น FC น้องไอครับเดี๋ยว น้องไอเพิ่นสินำขึ้นถวายปู่ให้นะครับเด้อก็ขอให้เกสมกับทีมงานนะครับ สุขๆมันๆเดินทางกลับบ้านเพชรบูรณ์มันไกลนะครับให้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยครับเหตุอันใดใครจะเลื่อนลงเรื่องทุกประการเด้อครับเด้อสำหรับสายบุญของปู่ชีพขาวปู่ตาและก็ แม่ครู่หอมหวนครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อทั้ง เพราะว่าจะเป็นยิ้มแตงโมแล้วก็น้องไอกดติดตามชิมล่อไว้เลยนะครับเนาะว่า แนวทางมือสุดท้ายสิตัวใดนะครับเนาะครับแอดยิมสิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ แล้วก็แตงโมแล้วก็น้องไอครับให้ FC ทุกๆท่านโชคๆมันๆกับข้ากับเขาวกับน้ำมื้อนี้ครับยังแตงโม70
ค่ะก็ทะเบียน20714106อะค่ะเพราะว่ามันก็หลายร้านเนาะค่ะแล้วแต่ผู้ใดที่มักร้านใดแซ่บก็ไป
ครับ ครับแล้ว น้ำ
เรียกเบิ่งค่ะ
ครับน้ำ70แพ็ค ครับแล้วก็ทะเบียนบ้าน570หมู่10ครับผมก็เป็นตรงกับทะเบียนรถปูคือเก่านะมาแดงเนาะครับเนาะครับทะเบียนมาแดงก็2071ครับสุขๆมันๆนะครับเด้อนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับกดติดตามกดพิมพ์รอไว้ ครับขอให้ด้วย ครับ ครับสวัสดีครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีนะครับวันที่27นะครับพฤษภาคมพ.ศ. 2568ครับแอดยิมแอดไอแอดแตงโมครับก็มา หอปูนะครับเพราะว่า ขับมา ล่อนะครับรดน้ำนะครับที่ FC นะครับคุณจิตติคุณนะครับจิตติคุณครับเพิ่นร่วม บุญครับหรือว่าถวายน้ำกับปูชีพขาวปูตาแล้วครับแม่ครู่หอมหวน นะครับ ครับเพิ่นได้โชคนะครับเพิ่นได้โชค09นะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ได้ครับพอสมควรนะครับก็ดีใจพร้อมกับ FC นะครับที่ ได้โชคนะครับบางท่านก็ได้2งวด ติดต่อกันมาแล้วครับว่าจะเป็น06ก็มา09นะครับ2งวดติดกันที่ผ่านมานะครับบางท่านก็3งวดเพราะว่างวดแรกมันก็เป็น27ทะเบียนรถปูตานะครับ บางคนก็ได้3งวดซ้อน บางท่านก็ได้2งวดซ้อนบางท่านก็เพิ่งได้09นะครับFC ก็ติดตามคลิปดีๆนะครับฟังดีๆพิจารณาคักๆนะครับ เวลาครับปูสอนคติธรรมหรือว่าอันใดสิเฮาก็ฟังเอานะครับ ครับผมเป็นไงเนาะครับอยู่ต่างจังหวัดฝนตกบ่รถน้ำกำลังมาแตงโมเปิดน้ำให้เปิดประตูเนี่ย ครับ ครับรถน้ำกำลังมาเนาะครับเนาะครับผม กำลังมาครับ คันเก่าคันเดิมเนาะครับครับรถน้ำนะครับกำลังถอยดากมา ครับถอยตูดถอยก้นมาครับน้ำ70แพ็คเนาะครับที่เพิ่นถวายเนาะครับเพิ่นมอบหมายให้แอดยิม เป็น มอบหมายให้แอดยิมเนาะครับเป็นสาบานบุญถวายน้ำให้ครับน้ำกำลังมาเลยครับเด้อ ครับสาธุสาธุ ครับรถน้ำกำลังมา ครับรถน้ำคันนี้งวดที่ผ่าน ไม่อีกแล้วครับ390ครับทะเบียน390ได้มาอีกแล้วนะครับเนาะสาธุสาธุ ครับรถ ถวายน้ำกำลังมาครับ ครับ อันนี้เป็นแนวทางช่วงมื้อนี้ก็ได้นะครับเด้อครับ รถที่เบิ่งบอกถ่ายรถให้ลุง <coughs> มา อ๋อ มาลุงว่าพี่ครับ ทะเบียน3930นะครับมาอีกแล้ว3930ครับรถถวายน้ำสวัสดีครับลุง
ครับ
งวดเมื่อกี้ถือว่า
บ่ถือ
คือบอกว่าจะลืม90อ้าวเดี๋ยวโดนบังดีกว่า
วันนี้เด้วันนี้เด้นะ
เดี๋ยวคนน้ำแล้วก็ ครับน้ำ70แพ็คนะครับ
ไปไก่โพด
เนี่ย
ไปไก่โพด
อย่างน้อยออกกำลังกาย เสียงน้ำออก เข่า วัน
ที่
นี่มือเจ้านะ
โอ้มันลำบากแล้วเนาะ
สมหัวตะวันก่อน ผมขึ้นนั่น งามแล้วแบบนี้ สมหนึ่งเอาไว้จะดำอยู่ใช่ไหมนะ
ที่มันน้ำตัวมันก็เปื่อยมันได้สามมาดู
ตอนนั้นเขาสามออก แต่สิบ่หลายดอก แต่เขาตามกับบ่หลายที่ยัง
มันเยอะ
อ่า
เยอะง่ายก็เลย
มันบ่มีผู้ที่ไปดำไหน จ้างบ้านเขาก็บ่ค่อยได้ แต่ว่า ซุ้มรับจ้างกับบ่หลาย
ก็เป็น
ซุ้มรับจ้างกับบ่หลายแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
สวัสดีค่ะค่ะ เป็นน้ำที่ผ่านมาทางแอดยิมเนาะค่ะ ค่ะ เป็นจักใบจักเกินแพ็กยิม
เย้
70ค่ะ ลองพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะค่ะกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ค่ะอย่าลืมค่ะ ทะเบียน3930ค่ะ เสียงโศกค่ะกับข้าวกับน้ำหรือว่าค่าน้ำมันค่ะ
ครับลุงเป็น ให้ปวดยาวบ่ลุงผมก็ไปฉีดยาที่ครับ หมอว่าหาร้อยครับ ไข่แตก โอ้ย เจ็บแอวเจ็บขาไปนั้นขาสั่น
เจ็บเอวหลาย
ว่าผมกินนั้น เส้นเสียงกัน
เห็นเจ็บท้องไป
เอ้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโรคกับพอคือเก่าล่ะแต่เนี้ยหมอว่าเพราะว่ามันอยากเจ็บเอวเดี๋ยวผมจัดให้แค่นี้
เออ
ยามันน่ะ ยา3 เม็ดเท่าไหร่กินแค่ละเกินเม็ด
อ๋อ
ว่ากินเข้าไปแบบไข้อย่างนั้น
โอ้
งั้นมันอยากจะปวดผมหมดละ
โอ้ เดี๋ยวอยากกินเดี๋ยวอยากกินคนไข้อยู่
แล้วก็มียาอยู่เดียว แต่ว่าเพิ่นว่า
จะมาจากบาทบ่
1,750 บาท
ครับ
1,750 บาท